สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง วิโรจน์ไม่เอาคืนแม้โดนตัดต่อเฟคนิวส์เสี่ยงผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความผ่าน Twitter ส่วนตัว แอทวิโรจน์ลักษณ์ระบุว่า ตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่เอาเฟคนิวส์ที่พิมพ์ข้อความที่ไม่สมควร เพิ่มเติมไปเผยแพร่ในวงไลน์กำลังกลัวว่าตนจะถูกแจ้งมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แม้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้น จะทำลงไปด้วยความเกลียดชังผม และพรรคก้าวไกลก็ตาม แต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้ใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการกลั่นแกล้งเอาคืนอยู่ดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ